ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง FC ทุกท่าน <coughs> วันนี้มาตามตัวเลขและแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านของเจลา กุมารทองบอกไว้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดที่แล้ว ช่วงจังสี่แล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่าน405 ไม่ได้กลับ3ตัวได้เฮกันเบิดหมู่บ้านครับพี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้ก็เลยมาช่วง ท้ายๆนั่นนี่แหละครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขและแนวทางของเพิ่น ส่วนหลายจะแม่น ช่วงท้ายๆครับพี่น้อง FC ทุกท่านกลับไปพิจารณาเอาครับทั้งช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง กีฬาเพิ่นเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่1สิงหา2565ครับ งวดที่แล้ว แมวพี่น้องแมว ยืนสี่จะถ่ายรถพี่น้อง FC ทุกท่าน เพิ่นก็ได้มาเข้ากับความฝันของเพิ่นพอดีก็ ทะเบียนรถก็405มื้อนี้ก็เลยมาตามแนวทางของเจล่าครับพี่น้องโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งพอดีพี่น้อง FC ทุกท่าน ส่วนหลาย ของเพิ่นน่ะ บ่ต้นงวดกับปลายงวดครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้ก็เลยมานำช่วงโค้งสุดท้าย ท่านใดเข้ามาแล้วขอกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยนำแน่ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าครับพี่น้อง FC ทุกท่านมาหาเพิ่นแต่เช้าเนื่องจากสายมา เพิ่นจะไปทำงานครับพี่น้อง FC ทุกท่านต้องมาหาแต่เช้าถ้าบ่นั้นก็ค่ำเลย มื้อนี้ก็เลยมาแต่เช้าครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ตามตัวเลขและแนวทางของเจล่าครับพี่น้อง FC ว่ามื้อคืนนี่ฝันดีบ่โค้งสุดท้าย ไปพี่น้องไปพบพ้อกับเจล่าครับเราหลายสียายห่างครับพี่น้อง FC ทุกท่านไปฟังตัวเลขและแนวทางงวดวันที่1สิงหา2565ครับไป น้ำจ่าแหล่พระรวยมาครับพี่น้องครับ สวัสดีครับเจล่าครับสวัสดีครับสวัสดี
จ้า
เป็นจังได งวดที่ผ่านมาคือหมานแท้เลย
โอ้ยก็ฝันวันร้อยม้านแล้ว
ลอยมาคือเก่าเลยเจ๊
ร้อยม้านแหละ
โอ้ มันลอยมา ห่วยไม่เอาตัวนี้ไหม ไงเหรอตัวนี้พี่น้อง
เมื่อหันมันให้318เนี่ย
เนี่ย
มันคาบมา
โอ้งวดนี้วะหรือว่างวดที่ผ่านมา
วันที่ผ่านมาน่ะมันบ่อนนั่นอันนี้มันคาบมาเนี่ยคาบมาไว้ให้
โอ
แม่แห้ลมวางไว้น่ะ
นี่พี่น้อง
318
ต้มหมันพี่น้อง พูดพี่น้องต้มหมัน ต้มหมันเป็นพี่น้อง งวดที่แล้วได้มาจากความฝันบ่
ความฝัน
ฝันมันจะได้
ฝันว่ามันลอยมา
สามตัวเลย
มาสองตัวแต่ว่ามันนี่ ขี่รถเจ้าของมันบ่ติดมันนั่นคันเร่งข้างอะนะ ก็เลยมาจอดไว้ คันอยู่นอกน่ะ405น่ะ
เออ
เลยซื้อซั่นเด้
กุมารหน่อยเฮ็ดพี่น้อง
งวดนี้นั่นจุดได้812
812
ประมาณ
กุมารเลขกุมารพี่น้อง 1 ขีด
เลขแมวน่ะ318
เลขกุมารติ ตัวใดก็เลขกุมาร
ประมาณน่ะ812
8
เออ812
1 2เลขแมว
เลขแมวน่ะ318
เลขแมวนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง แมวเพิ่นคูณ คาบตัวเลขย่อยๆพุ่นแหละครับ3ตัวใดก็
318
3 1 8อ๋อ
เลขกันแม่น่ะ41
41
40
41ติ
41 40 42 52 59
เข้าตาพี่น้อง
วันนี้
งวดที่แล้ว3ตัวมาเค็งๆเลยพี่น้องเดี๋ยวเฮกันตึมๆเลยเลยติ
ถึง2ตัวถึง3ตัว
ทั้ง2ตัวทั้ง3ตัว
แม่น
ส่วนหลายสิมีโชคช่วงนี้เนาะ บ่ทันหลุดจักเทื่อพี่น้อง FC ทุกท่าน10กว่างวดละ
20งวด
นั่น20งวดแล้วพี่น้อง บ่ทันหลุดจักเทื่อบ่ตำซ้ายก็ตำขวางวดว่าหันตำทั้งบนตำทั้งล่าง
ลอยมาอันลอยมาแล้วเนาะ มันก็ ออกมาก่อน05 25น้ำก้นเนาะ วันนี้ก็ไว้252
52งวดว่ามันออก53เนาะ
แม่น ลุดอันขึ้นแต้มหนึ่งอยู่มา52อะ เงินมึงบ่สัตว์ก็บ่จัก <laughs> มันลอยมาเนาะ ว่าอยู่อั่นพ่อใหญ่แหล่คือว่าสิมาซั่นน่ะ
มาครับมาใกล้มือใกล้เว้นพอดีมาเอาโค้งสุดท้ายพอดีตัวเลขของเมล่าเพิ่นเลข4140นี่ฝันบ่หรือจังไดเลข 41 41ฮอด4
ฝัน
40ฮอด41เลขฝันว่าจังได
ฝันนั่น อันว่าเด็กน้อยฮ้องมาบอกเด้เลขสามตัว417
417เรื่องน้อยห้องบอก3ตัวเลย
แม่น
โอ้โธ่พี่น้อง
เด็กน้อยผู้ชาย5-6 เดือนนี่ล่ะ
ฮะ
5-6 เดือนนี่ล่ะ เอ้า
ประมาณ 5-6 เดือนเลยติ
มันคือเว้าบ่เป็นมันคือฮ้องมาบอกซั้นน่ะ
เออ
ผู้เฒ่าอุ้ม อันข้อยกำลังย่างเนื้ออยู่
เออ
ย่างเนื้ออยู่บ้านนี่ล่ะ
ในความฝันน่ะ
แม่น
ไอ้ยะ
ย่างเนื้อแล้วบัดนี้ อันพ่ออาจารย์นุ่นเอาเนื้อมาให้อีกสามตอน
เออ
มาให้ย่างเติมกันบัดนี้เด็กน้อยน่ะนั่งอยู่มันละฮ้องมาบอก417ซั้นว่า
ไอ้ยะ
นั่นน่ะเลข
417พี่น้อง คือพี่ เป็นที่มาที่ไปของเงิน1441นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงเอาเนาะ
ให้เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ตัวเลขและแนวทางของเมล่าครับพี่น้อง FC งวดวันที่1สิงหาคม 2565ประกาศเลขตามช่วงปลายๆเพราะว่า งวดที่แล้วเข้าช่วงปลายๆ แมวนี่ก็ให้โชคได้พี่น้องแมวเพิ่น จับตัวเลขดีดี พุ่น แมวคำแมวคูดเพิ่นครับพี่น้อง ขี้ดื้อ เอาตัวเลขและแนวทางของเมล่าครับงวดประจำงวดวันที่1สิงหาคม 2565ตัวเลขก็มีเลข3ตัวเป็น812เป็นเลขกุมารเนาะพี่น้องเนาะเลขเพิ่นจุดถูกบ่
แม่นจุดธูป
อ๋อ812กลับเหรียญเอาเนาะ
ตัดเล่นเอา
เพราะว่า มันไปเดี๋ยวเบิดสุดตัวได้พี่น้องแต่ว่า หมองสำคัญนี่ก็คือเลขเล็กน้อยในความฝันน่ะย่างเนื้อไปขายแล้ว
ข้อยเป็นผู้ย่างเนี่ย
เออ
ผู้เฒ่าอุ้มเด็กน้อยนั่งอยู่
เออ
แล้วฮ้องมาบอกเอ้าเว้าหั้นแล้วเป็นคือบอกเลขซะเด้อว่า
ว่าบ่เป็นจะบอกเลข
แม่น
อ๋อ
เด็กน้อยผู้ชายมันก็น้ำสี่เด้เนาะเออน้ำหนึ่ง
แม่ น้ำหนึ่ง
นั่นล่ะ
บอก14บอก417ติ
อืม
อ๋อ
417
นี่แหละครับเป็นที่มาของ
ก็ซื้อ 74 75ไปซั่นล่ะเนาะ
ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
แม่น งวด ขนาดงวดว่าหั้น52มันยังขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
แม่น
มันมานำกันน่ะ
แม่น
เบิ่งบ่สัตว์ว่านี่ล่ะ อยู่ซื่อมันลอยมาเนาะ ว่าสิว่า
เด็กน้อยมาบอกติกุมารบ่แม่นกุมารน้อยบ่พี่น้องกุมารน้อยเพิ่นบอกเลขดีดีเด้
ผู้เฒ่าอุ้มไว้เข้าไป
อืม
แม่แหลมว่าคือมันก็ออกแล้วมันออก โดนแล้วเด้ล่ะซะ417
โอ้ยไปได้เบิดเด้พี่มันไปได้เบิดเด้เจ๊
แม่น มันออกยามไหนมันก็ออกเด้ซั่นน่ะว่า
แม่น มันไปได้เบิดซุตัว อ๋อขอขอบคุณเจล่าครับ สวัสดีงามครับ นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขและแนวทางของเจล่าครับงวดวันที่1สิงหา2565ครับเดี๋ยวพี่น้องก็เขียนไว้ให้กันนี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขของเพิ่นก็คือ เอาง่ายๆว่าเลข3เอ้ย812 318เลขมันคล้ายๆตัวเดียวกันครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับพี่น้องไปพิจารณาเอา ตัวเลขและแนวทางครับพี่น้องเมล่าตัวเลขหลักๆของเพิ่นก็คือ417ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเพิ่นก็ ซื้อขึ้นซื้อลงเอา41 40 42แล้วก็มีแถมมาก็คือ59ฝากตอนพี่น้อง FC ครับสู่ขู่สู่คน เพราะว่างวดที่แล้วของเพิ่นเข้า3ตัวพี่น้อง FC ทุกท่านเฮกันตึมๆเบิดป่านพี่น้องตัวเลขกับตัวเลข 405 งวดนี้เลยตามตัวครับช่วงโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งพอดีพี่น้อง FC ทุกท่านป้อมใส่กันเลยพี่น้อง FC ตัวเลขกุมารของเพิ่นครับพี่น้องจุดธูปได้812เลขแมวจับออกมาครับพี่น้องแมวตบเลขดีดีแมวตัวนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน318เลขตัวเดียวกันครับพี่น้องกับเลขกุมาร และที่เน้นๆเลยก็คือ417ครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขไปหมุนเหรียญเอาฝากตอนพี่น้อง FC สุขุสุขคนครับ การโชคมันหมานลำลำรวยๆสุขุสุขคนครับประจำงวดวันที่1สิงหา2565มีโชคมีชัย กับตัวเลขของเจล่าสุขุสุขคนครับพี่น้อง FC ไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดจับตัวนั้นครับพี่น้อง FC ทุกท่านบ่มักกับผ่านการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC ทุกท่านครับพี่น้อง FC ทั้งช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเจล่าเป็นเพียงแค่แนวทางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC ครับ โชคโชคมันหมานลำลำรวยๆสุขุสุขคนครับวันที่1ให้ได้เฮกันสุขุสุขคนครับพี่น้อง FC ทุกท่านไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องใส่จักรยานจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับบ่ได้สนับสนุนให้ทุกท่านเรียนการพนันแต่อย่างใดครับพี่น้องเป็นเพียงแค่แนวทางย้ำเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อฝากตอนพี่น้อง FC พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับฝากในเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามคนหัวล้านไว้นำแน่พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีงามครับ